ทนาสาธุกับญาติธรรม วันนี้ก็มีคุณ คุณโยมนัท โยมธนวัฒน์ และนางสาวณัฐการตันทาพร้อมครอบครัว ได้มาถวายเทียนพรรษา และผ้าอาบน้ำฝนพร้อมน้ำดื่ม แก่พระสงฆ์วัดป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะลาโสยะถามณิโชติลาโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง สาธุสาธุสาธุ
อันนี้คืออัน
ครับวันนี้น้องๆเด็กๆครอบครัวของคุณธนวัฒน์
นี่
ก็ได้เอาอาหารมาเลี้ยงน้องๆแมว น้องๆแมวพุทธสถานวัดปงชัยครับ แมวชอบกินอาหาร
กินข้าว
ครับวันนี้ได้กินอาหารอิ่มๆอีกแล้ว
กินให้เยอะๆ
เขามีชื่อทุกตัวนะมีชื่อทุกตัวแหละมี
มันจืดนะ
ชื่อชาลีชานมชามะนาวชาไข่มุกข้าวหอม อ่าข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้า
เออพอบอก
อืม
ไหนเขาเจ้าอยู่ไหนเขาเจ้าอยู่ไหนอยู่
ข้าวข้าวเจ้า
ตำไหน
ชื่อ ชื่อชาลีจะมีหนวด ตัวนั้นชื่อข้าวข้าวข้าวหอม
นี่กี่ยัง นี่เหรอ
อันนี้ ชามะนาวอันนั้นชานม
นี่
ชาไข่มุก ข้าวเหนียว ครับ
มันนี่ก่อน อุ้มได้กระเตะ
มากี่เข้าอะไรผมมันจับมัน
เอาลงไป
ครับน้องเมียวเมียวก็ชอบน้องเด็กๆก็ชอบกันครับ เดี๋ยวน้องๆก็ไปดู เดี๋ยวไปดูเข้าไปดูภาพตัวเองในในช่องของหลวงปู่นะครับช่องปอสิทธิ ปอสิทธิวรวงศ์
ป้าติ๋มอ่ะ
มา
ครับเด็กๆก็ชอบเมียวครับถ้ายังไม่
ลาข้าวแล้วลูกปะรับละ
อืมจ้ะครับ
ทางเข้า
ยังไม่ไปจ้ะ
มาพาไป
ไป จะไม่เอาแขนมาเด้อ
เหมียวกินอิ่มเลยโอ้เหมียวกินอิ่มเลยกินไม่หมดซ้ำ กินไม่หมดเลยไปไหนกันหมดล่ะ แอบอยู่ไหนกัน เดี๋ยวไปให้พี่ๆกินบ้างเนาะ เอาไม่อิ่มกินอีกใครไม่อิ่มกินอีก กินเยอะๆกินเยอะๆจ้า